ต่อมาเรามาดูวิธีการยกเลิก Subscribe นะครับ กรณีที่เราอยู่ที่บ้านแล้ว เราไม่ต้องการให้แอปพลิเคชันนะครับ ส่งสัญญาณ Push Video มาที่มือถือของเรานะครับ อาจจะสร้างความรำคาญได้นะครับ เราก็สามารถเข้าไปยกเลิก Subscribe ได้นะครับ โดยการที่เปิดแอปเราขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ไซต์งานของเรานะครับ สมมุติเราตั้ง Subscribe ไว้อยู่ที่ Channel 1 นะครับ เราก็เข้า Channel 1 เข้าไปกล้องที่ 1 ก็เข้าไปที่มุมขวามือด้านบนนะครับ แล้วก็ไปหัวข้อคำว่า Subscribe สัญญาณเตือนภัยนะครับ แล้วก็ไปหัวข้อคำว่า Motion Detection เอาเครื่องหมายถูกออกนะครับ ที่หัวข้อ Motion Detection นะครับ แล้วก็ back กลับนะครับ แล้วก็ปิดในส่วนของไซต์งานของเรานะครับ ไม่ให้มัน Active นะครับ จากสีฟ้าก็ปิดกลับไปเป็นสีขาวนะครับ เขาบอกว่าตกลงจะยกเลิก Subscribe สัญญาณเตือนภัยใช่หรือเปล่านะครับ เราก็ตกลง ก็จะเป็นการยกเลิก Subscribe สัญญาณเตือนภัยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของ Push Video ก็จะไม่ส่งสัญญาณมาที่มือถือของเราอีกนะครับ ในวันต่อไปเราค่อยมา Subscribe สัญญาณเตือนภัยใหม่นะครับ กรณีที่เราออกจากนอกบ้านนะครับ ก็ลองทำกันดูนะครับ ไม่ยากเลยครับ